สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าในปี 2025 ที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่ แดงเถือกเป็นทะเลเลือดเลยนะ แต่กลับมีนักลงทุนระดับตำนานอยู่คนหนึ่ง ที่พอร์ตของเขาเนี่ยเขียวสดใสสวนกระแสทั้งนั้น วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันว่าเขาทำได้ยังไง ก็อย่างที่เห็นกันเลยครับ ปีนี้เป็นปีที่โอ้โห ท้าทายมากๆสำหรับนักลงทุนทั่วโลกเลย ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ไหนจะเรื่องสงครามภาษีอีก โอ้โห มันทำให้ตลาดหุ้นนี่ผันผวนรุนแรงสุดๆ ลองดูหุ้นยักษ์ใหญ่ของอเมริกากันสิครับ Apple ร่วงไป 22% Amazon ติดลบ 19% Tesla นี่หนักเลยดิ่งไปถึง 39%ไม่เว้นแม้แต่ Nvidia หรือ Alphabet ก็คือแดงกันทั่วหน้าเลยครับ บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสิ้นหวังจริง ๆ แต่ท่ามกลางความเลวร้ายทั้งหมดเนี่ยนะครับกลับมีหุ้นยักษ์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ร่วงลงไปกับใครเขาเลย แถมยังเติบโตสวนกระแสขึ้นมาได้อีกด้วย ใช่แล้วครับ Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเอง ไม่ใช่แค่ไม่ขาดทุนนะ แต่ยังทำผลตอบแทนเป็นบวกถึง 11%ตั้งแต่ต้นปี ทั้งๆที่ตลาดโดยรวมกำลังดิ่งเหวแล้วนะ คำถามสำคัญเลยก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง ในขณะที่ทุกคนกำลังเจ็บตัวกันอยู่เนี่ย แต่คุณปู่กลับทำกำไรได้ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า โอเค ก่อนอื่นเลย เรามาดูภาพรวมของพายุที่กำลังโหมกระหน่ำตลาดกันก่อนนะครับ คือตอนนี้ตลาดกำลังเจอกับปัจจัยลบหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามภาษีที่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่ทำให้คนไม่กล้าใช้จ่าย และที่สำคัญเลยนะ คือหุ้นเทคโนโลยีที่เคยเป็นดาวรุ่งเนี่ย กลับกลายเป็นดาวร่วง ฉุดดัชนีลงมาอย่างหนักเลยครับ แล้วในภาวะแบบนี้เองครับ ที่ทำให้ Berkshire Hathaway โดดเด่นขึ้นมา เหมือนเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเลย แล้วหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ย มันก็สรุปอยู่ในประโยคอมตะของคุณปู่ประโยคนี้เลยครับ จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว คือในขณะที่ตลาดกำลังตื่นตระหนกกันสุดๆนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่คุณปู่เขาชอบมากที่สุดเลย เอาละเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงแทบไม่ได้รับผลกระทบเลย เราต้องลองเข้าไปดูข้างใน portfolio หรือที่เรียกว่าป้อมปราการของ Berkshire กันครับ พอมาดูหุ้นที่ Berkshire ถือเยอะที่สุดนะครับ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ แปลกใจที่เห็น Apple เป็นอันดับหนึ่งด้วยสัดส่วนกว่า 22%เลยนะ ตามมาด้วยบริษัทการเงินอย่าง American Express Bank of America แล้วก็มีบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง Coca-Cola และธุรกิจพลังงานอย่าง Chevron แต่เดี๋ยวก่อน นี่เป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เพราะว่าป้อมปราการที่แท้จริงของเขาเนี่ยมันซ่อนอยู่ในบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยต่างหาก ซึ่งไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นครับ ธุรกิจพวกนี้มีความหลากหลายสูงมากจริง ๆ มีตั้งแต่ประกันภัยอย่างไกโค รถไฟขนส่งสินค้า BNSF แบตเตอรี่ Duracell ไปจนถึงร้านไอศครีม Dairy Queen คือธุรกิจที่จับต้องได้พวกนี้แหละครับ ที่สร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงและสม่ำเสมอ ไม่ว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงก็ตาม แล้วในบรรดาธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมันมีอาวุธลับที่สำคัญที่สุดอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เบิร์กชัยแข็งแกร่งมากในภาวะเงินเฟ้อหรือสงครามภาษี สิ่งนั้นก็คือธุรกิจประกันภัยครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเรื่องอำนาจในการกำหนดราคานี่เอง ธุรกิจประกันเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า pricing power อยู่ในตัวมันเองเลย คือพอต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้น ไม่ว่าจะจากเงินเฟ้อหรือภาษี บริษัทประกันก็แค่ปรับขึ้นค่าเบี้ยประกัน ผลักภาระนั้นไปให้ผู้บริโภคได้เลย มันเลยกลายเป็นธุรกิจที่ทนทานต่อวิกฤตเศรษฐกิจได้ดีมาก โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เบิร์กแชร์แข็งแกร่ง คราวนี้เรามาดูกันที่ทำไมกันดีกว่าครับ มาดูปรัชญาเบื้องหลังกลยุทธ์ของเขากัน นี่คืออีกหนึ่งอาวุธสำคัญของบัฟเฟตต์เลยครับ เขามีกองเงินสดมหาศาลขนาดไหนนั่นแหละครับ กว่า 340,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็กว่า 12 ล้านล้านบาท ซึ่งนี่คือจำนวนเงินสดที่มากที่สุดในบรรดาบริษัททั่วโลกเลยนะ แล้วเงินสดก้อนนี้มันไม่ใช่แค่เงินฝากธรรมดานะครับ แต่มันคือกระสุนสำรองที่เตรียมพร้อมไว้เสมอ พอตลาดเกิดวิกฤต หุ้นของบริษัทดีๆ ราคาถูกลงแบบน่าใจหายเมื่อไหร่ คุณปู่ก็พร้อมจะใช้เงินสดก้อนนี้เข้าช้อปปิ้งทันที นี่แหละครับ คือการนำปรัชญาจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว มาใช้จริงแบบเห็นภาพชัดๆเลย ปรัชญาอีกข้อของเขาก็คือความอดทนและการมองการไกลครับ เขามักจะพูดว่าระยะเวลาถือครองหุ้นที่เขาชอบที่สุดคือตลอดไป ดูสิครับ เขาซื้อโคคาโคล่าตั้งแต่ปี 1988 American Express ตั้งแต่ปี 1991 แล้วก็ไม่เคยขายเลย คือเขาไม่ได้มองหาการเก็งกำไรระยะสั้นเลย แต่มองหาธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเพื่อที่จะเป็นเจ้าของในระยะยาวจริง ๆ แล้วในปัจจุบันล่ะ ปรัชญานี้ถูกนำมาปรับใช้ยังไง แล้วอนาคตของบริษัทจะเป็นยังไงต่อไป เรามาดูกันต่อเลยครับ ในปัจจุบันเราก็จะเห็นการปรับพอร์ตที่สะท้อนปรัชญานี้อย่างต่อเนื่องเลยครับ อย่างเช่น เขาทยอยขายหุ้น Apple บางส่วนที่มองว่าราคาสูงเกินไป แล้วก็หันไปลงทุนในธุรกิจแบบดั้งเดิม ที่ได้ประโยชน์จากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มสุขภาพอย่าง United Health บริษัทเหล็กนูคอร์หรือกลุ่มบริษัทสร้างบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดการลงทุนเน้นคุณค่าแบบคลาสสิกของเขาเลย และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะครับ คุณปู่ก็ได้ประกาศแผนการสืบทอดตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว โดยเสนอชื่อคุณเกรกเอเบลซึ่งเป็นผู้บริหารที่ทำงานกับเบิร์กชัยมาอย่างยาวนานขึ้นเป็น CEO คนต่อไป ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าวัฒนธรรมและปรัชญาการลงทุนที่แข็งแกร่งแบบนี้ จะยังคงอยู่ต่อไปแม้ว่าในอนาคตจะไม่มีเขาแล้วก็ตาม แล้วทั้งหมดนี้เราได้บทเรียนอะไรจากโหรแห่งโอมาฮาคนนี้บ้าง จริงๆ เราสามารถสรุปตำราของเบิร์กชัยออกมาได้เป็น 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรก มองวิกฤตให้เป็นโอกาสในการซื้อของดีราคาถูก ข้อ 2 สร้างป้อมปราการที่มั่นคงด้วยการลงทุนในธุรกิจหลากหลายที่จับต้องได้ และสร้างเงินสดไว้จริง ๆ และข้อ 3 คือต้องอดทนรอคอยอย่างใจเย็น พร้อมกับมีกระสุนสำรองหรือเงินสดก้อนใหญ่ไว้เสมอ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในตลาดที่ทุกคนต่างหมกมุ่นกับความเร็ว ซื้อขายรวดเร็ว ไล่ตามกระแส บางทีความได้เปรียบที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดอาจจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายอย่างความอดทนก็เป็นได้ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ